ก่อนดูคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Happy บันเทิงด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ
น่ารักจริงๆ
อะไรครับ
โอ้โห ใส่เท้าหนูด้วย แค้นอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย
ทำไมครับ
แค้นหนูเหรอแค้นหนูเหรอแค้นหนูเหรอ
หนูทำอะไร หนูทำอะไร
แกล้งหนูเหรอ
มีทำความสะอาดบ้านให้หนู
แล้วมากวาดใส่เท้าหนูเหรอฮะใส่เท้าหนูเหรอ
ไม่ใช่เบสทำอะไร โอ้ เบสซื้ออะไรเยอะแยะเนี่ย จะเล่นหมดไหมเฮ้ย ดูทำอะไร
หนูจะไปทิ้ง
ทิ้งอะไรทิ้งไม่ได้ไม่ทิ้ง
หรือให้หนูตบ
โอ้จะตกเดี๋ยวอย่าตบเดี๋ยวมันตก
ตกแล้วยังไง
มันจะพังเบสเบสดูอย่าท้า เบส เบส
หนูกับเกม
ก็หนูไง อย่า นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนไม่ได้โอเคโอเคโอเคนั่งก่อนนั่งเบส เบสเบสทำอะไรเบส
เอาไปทิ้ง
เบสไม่เอามาเก็บเก็บก่อนเก็บเก็บเบสเบสโอ้โหก็ปิด
ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ